อาจารย์จะพูดอย่างไรให้นักศึกษาเลิกการพนัน การที่จะทำให้นักศึกษาเลิกการพนันได้ ต้องสอนให้เขามองเห็นโทษ การมองเห็นโทษของการพนันเนี่ยเป็นยังไง ทำให้เราหมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัว อย่าไปสอนให้เขาเห็นประโยชน์ ตอนนี้เขากำลังเห็นประโยชน์ของการพนัน สนุกสนานเอ่ยได้เงินมาหมุนเอ่ยได้อะไรเอ่ยอันนี้เขาเรียกว่าเห็นประโยชน์ เมื่อเขาเห็นประโยชน์เขามองไม่เห็นโทษเขาจะไม่มีอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งเหล่านั้น ยกตัวอย่างของคนล่มจมในการใช้ชีวิต หมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัว เป็นหนี้เป็นสินมีคนตามทวงหนี้จากการเล่นการพนัน ไม่มีเงินจะกินข้าว ไม่มีเงินจะซื้อบ้านผ่อนบ้านผ่อนรถผัวทิ้งเมียทิ้ง ไม่มีใครอยากอยู่ด้วย ไม่มีใครอยากคบด้วยเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์ เราพยายามบอกโทษต่างๆ นานาเหล่านี้ให้เขาได้ยินได้ฟัง ถ้าเขามีโอกาสในการได้ยินได้ฟังโทษเหล่านี้บ่อยๆ ซ้ำๆเนี่ยเขาจะเริ่มรู้สึกกลัวและเขาจะหาอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งเหล่านี้ได้ ดังนั้นต้องชี้ให้เขาเห็นโทษเยอะๆ เพราะตอนนี้เขากำลังมองเห็นประโยชน์เป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นให้โทษแก่เขาและเขาจะเลิกได้